สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูผลงานเหยื่อพี่หลามใช่ไหมพิก ครับเหยื่อเหยื่อพี่หลามน้ำเงินนะครับ
ผม
เราเน้นปลานินอันนี้เดี๋ยวโดยยกโดยฉลามแบงค์ครับ
เขาให้มายก
เหยื่อปลายขาไม่เหยื่อพี่หลามครับ
ปลาครับ ช่วยครับ
ตาย
ครับไม่
สงสารคนครัวเลย
จะให้เจ้าของบ่อเขาเห็นเด้อ
โอ้กระจังขาด
เขาจะไล่หนีดิ
ขาดขาดขาด
ไปไหมไปไหมไปนั้นเลยช่วงนี้
เอาว่า
มันต้องต้องหา
อย่าแม่จะเอาไปกิน
ต้องคนลงไปลงสักคนอะ
เป้าเอาแหละคิดก่อนแล้วมันเพิ่งได้เลยมาโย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 
ต้องลงไปลง ต้องลงไปอุ้มท้าย
เร็วลงมาพุ่มท้ายเร็ว
เดี๋ยวต้องลงไปอุ้มท้ายสักคนครับเขาจังขาด
บัง
ท้ายอ่ะ
เดี๋ยวลงไปรวด
ยกไม่ขึ้นถ้าไหววัดขาเลยนะ
มันจะขาดนะเนี่ย
ถ้าแหกเนี่ยไม่ได้กินเลยครับ
มันไม่ได้ดอกต้องไปยกสามคนสองสามคนคนสองคนไม่ขึ้นหรอกไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบโล
อุ้มลงไป ไอโยแม่งว่างว่ะ
เอาช่วยกันหน่อยครับช่วยกันหน่อย
เอาศาสตร์
นี่แหละเหยื่อ
มา
นี้ไปส่วนบ่ได้หรอ
พี่หลามนะ
เลยโย
มันต้องลงไปลงข้างล่าง โยลงไปอุ้มท้ายข้างล่างครับ
นี่ลงมานี่นี่จับกระขามันนี่
ไม่ต้องอุ้มท้ายข้างล่างช้อนขึ้นมาก่อน
ช่วยกันช่วยกันไม่ต่ำกว่าสามสี่คนเนี่ย
ไปโย
นั่นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งไว้แบ่งไว้
อุ้ม
แบ่งมาก่อนแบ่งมาก่อน
วันนี้หายไปประมาณสองร้อยร้อยเจ็ดสิบ
เพียงเพียง เพียงเพียงเพียง
อีกรับหน่อย
รับเลย รับฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งนู้นหมดพอดีปลาสองร้อย
เอารับรับแล้วครับบน
ลงใหม่ลงใหม่
จับผมด้วยจับผมด้วย ลงครับลงเดี๋ยวเอามาลงโอ้โหจัง
ดีไหมครับ
ขาดหมดเลยว่ะ
เอาเทเอาเทเอาให้เขาเห็นเจ้าของบ่อยให้เขาเห็น
กดมัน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 
แม่งสีล้วนๆเลยไอ้เหี้ย ดำเยี่ยมเลย โอ้ ชุดเพิ่งเอามาลงนะสอง
ไออาจารย์ภูคนเดียว
ผลผลงานวันนี้ครับ
อ่า ผลงานคนเดียวนะนี่ อีกคนอื่นเราไม่ถ่าย
โอ้ น่าจะจัดไปสักประมาณมี
เจ็ดสิบ
สามสิบบวกครับ
สี่สิบได้สี่สี่สี่สิบวัตครับ
ใช่ไหม
แล้วนับตัวด้วยเทนับตัวด้วย
อ่ะ ดูเลยครับทางนี้ทางนี้นี่นี่นี่
เทด้วยอันนี้ด้วยนี่นี่ด้วยเออ
โดยน้องเพชรครับ จัดสวายใหญ่ๆ
เหยื่อพี่หลามครับเหยื่อพี่หลาม
ขนมปังผสมน้ำบ่อใช่ไหม
เดี๋ยวไอ้บ้านนอกครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผสมเหล้า
อยู่ยี่สิบกว่า
ครับ เยี่ยม